ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตั้งใจกินพาพี่น้องมากินไก่ย่างวิเชียรกับปลาร้าบองจ้ะมื้อนี้มีผัก มีแรดิชมีพริกหวาน หอมแขก มะเขืออ่า สลัดคอสมื้อนี้มีมะระมาสองไซส์เด้อค่ะ มีไซส์นี้ แล้วก็ไซส์นี้จ้ะ มีสองไซส์ค่ะมะระวันนี้ ตั้งใจกินขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกินมาค่ะพี่น้องคะมากินนำกันค่ะ หอมหอมปลาร้าจ้ะ วันนี้มีข้าวเหนียวมาแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวห่อนะจ๊ะ น่องใหญ่ๆ ตุ้ยปลาร้าจ้ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บ แรดิชค่ะ กรอบหวาน แซ่บมาก มะเขือลูกใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บคักจ้ะ พริกหวานกรอบๆจ้ะ อืม กรอบหวานมาก แซ่บ อยู่ตรงนี้ก็มีจ้ะ ลืม หอมแดงกับปลาร้านี่ หอมแขกกับปลาร้านี่เข้ากันคักจ้ะ มาละ ตุ๋ยกับปลาร้าจ้ะ มาค่ะ อืม กรอบ กรอบ กรอบหวานค่ะจ้ะ อืม ตามด้วยข้าวเหนียว แซ่บ ฉีกออกครึ่งตัว กินไหวแค่ครึ่งโตนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแซ่บแห้งจ้ะเดี๋ยวอันนี้ก็สิไว้ไปกินอีกตอนแลงนะจ๊ะขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่รับชมมาจนจบคลิปแต่คลิปนี้กินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยกินมุมมามกินเสียงดังก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกินนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ